544
โอ๊ย ปล่อยเรียกวิ่งเลยงวดหน้าออกอะไร
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เลขที่ออก
เบิ่งน้ำกันนะ เบิ่งไหนเบิ่ง เอา
625 544
โอ๊ย
625 544 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม
โอ้ยหาสี่
พุทธศักราช 2566 เลขที่ออก
มาอยู่โอ้ย
625 544 โดยที่รางวัลที่ 1 มีรางวัลข้างเคียงจำนวน 2 รางวัล
โอ้ยเจ้าผิดหมอ
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข
สี่หามันผิดหมอ
625 543 625 543 และ
จับมือเลย
625 545 625 545
ไม่หลุดครับ แต่ผิดตำแหน่งสี่หาแมว สี่หาอยู่หลังปู โอ้ยยังไงวะ
กูเห็นตีแล้วมึงเห็น
รางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่
สี่หาอยู่นะเหลือใจเลย
4 ที่ 5 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้า 3 ตัว
สี่หาไหมเมียเดียว
2 ครั้ง
โอ้
ไหม
รางวัลเลขท้าย
ย
3 ตัว 2 ครั้งและรางวัลเลขท้าย
ปวดหัวปวดหัว
2 ตัว 1 ครั้งออกไปครบแล้ว ตามลำดับ
โอ้พี่เอ้ยพี่อินทิชาถึงเลขวิ่งด้วยนี่
สี่ห้าเอาปูให้อยู่หลังมาแม่นอยู่คู่หนา
โอ้ยจะได้เลย
โอ้ย แต่ว่ามีคนตีฝันถูกอยู่หรอก44นะครับ
โอ้ยจะได้จะได้
42มันเป็น44อยู่แล้ว
โอ้ยจะได้
โอ้ ย
เสียดายอยู่
คือดูซี่อะไรเลยอาจารย์เนี่ย
ไม่โดนด่าไม่โดนด่า ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4อยู่4 5 4
445ก็ไม่ว่าหรอ
เออ4เอางี้4 4 5หรือ4 5 4 5มาเต็มเต็มถ้าไปยุหนาโอ้ย
โอ้ยจะได้เลย
โอ้ยมันมาได้เงินปัว
กับโต๊ะอันนี้เลยเนาะสี่หาเนาะ
จะได้
โอ้ย
เบิ่งซิ
จะได้จะได้จะได้
สี่หามาอยู่ โอ้เศรษฐีกับมีทางหมด ขึ้นไล่นะขึ้นไล่ออกมา
ไปเรื่อยเรื่อยมาเรื่องหน่อยก็ไม่อยู่ เขาก็บอกแล้วคือยังไงมีฟรีอะนะ แม่งเอ้ยมาหลายพอมาฟรีสองตัวเลย
เดี๋ยวสี่มาต้องสองตัวแต่ไม่มีประโยชน์อีกแล้วสี่หามาคูหนึ่งเลยโอ้ยปูนี่ตำแหน่ง โอ้ยปู ไม่457 450ก็ได้หรือ452ก็ได้โว้ย
โอ้ย
บน 544นะครับโอ้ยเสียดายแทน
คือ 425ใช่ไหม42ก็42ตัว445ป๊บมาปึกแต่เนาะ
มือสั่นเลย ถ้าห้าอยู่กลางนะโอ้ยโดดละ
โอ้ย โอ้ย เอาเฮ็ด ไม่มีแรง
มาแล้วแม่
มันมาแล้วแหมมันต้องได้แล้ว
มาแล้วแม่มาสี่หลี
โอ้ย
มาสี่หลี
เอ้ย
อุตส่าห์เตรียมโต๊ะเต้นแล้วเห็นซีเนาะ
โอ้ยเห็นซีแล้วกำลังจะโดดเลยแต่ตัวสุดท้ายมองไม่เห็น เห็นหาพร้อมแต่ว่าไปยุ่หนาโอ้ย
เกือบเหยียบกันมั้งหัน
สี่หาสี่อะไรกันแล้ว
โอ้ยสี่หาอยู่ ขอสี่หากับแม่อยู่แต่พอได้เงิน
หัวหนาเขาให้เป็นเลขเบิ้ลมาแล้วหมอ
โอ้ย
มาแล้วเลขเขาให้ที่หามันอยู่เป็นบ่ขึ้นกันเลย
มา
กูบอกนะมึง
บอกไอ้นี้มึงถือมันเหรอ
ถือนี่มันถือมาได้มันอัน
วันนี้มาสี่อาจารย์นะครับสี่มาอยู่นะครับ45วันนี้เมื่อคืนอาจารย์ก็ทักบอก
โอ้ยเลขสี่มาบนนะครับ544แต่มันมา44เลยไม่ได้มา45เสียดายเด้ เขาลูดอยู่นะครับเขาลูดเขาวิ่งอยู่เด้อผู้ใดถือลูดถือวิ่งกันถือทีมที่ชาติไหนถือคือว่า
เดี๋ยวผมไปประกาศให้ครับ
ค่ะประกาศให้ด้วยค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับเลขออกไปแล้วนะครับ544นะครับ45มาเต็มๆแต่ไม่ได้ตังค์มันไปอยู่คู่หน้า4มา2ตัวอีกแล้ว4มา2ตัวอีกแล้วพี่น้องแต่บ่ได้เงินนะครับเนาะ4มา2ตัวแต่บ่ได้เงิน
ผู้ใดถือเลขนะเด้อพิมพ์บอกนะเด้อแอดมินถือสี่หาไว้บักหลายออก44
ทำโรงทานขนมจีนนะครับอยู่หน้าปู่องค์ดำนะครับท่านใดที่อยากจะได้กลับบ้านนะครับ
โอ้ย
ที่หน้าปู่องค์ดำนะครับ
โอ้ยไอ
โอ้ยเนาะ
เอาอาจารย์มาถ่ายเลย
สี่หามาอยู่แต่บ่ได้เงิน บอกปูว่าขอสี่หา544มาแล้วปูเจ้าสลับตำแหน่งข่อย ว่าได้เอาหาซี่ซี่ก็เอาซี่หาซี่จังซี่ก็ได้ โอ้ย
ได้3ตัว
เอาปล่อยเลขวิ่งเลยงวดหน้าออกอะไร ปล่อยต่อเลย ปล่อยแล้วดังเลยออกแงงก่อนเมื่อกี้
544
งวดหน้า9เอา500,000% งวดหน้า17มกราคม
อาจารย์ปล่อย9
17หรือ16 17หรือเปล่า17มกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ครับปล่อยไปก่อนเลย9ครับ ล่างออกยังก่อน
89ตาม89เดี๋ยวนะ
โอ้ยสีหาปูเจ้า
มาดียุผ่านไปซื้อ
เล่าให้อยู่สีหาแต่ว่าไปอยู่คูหนา โอ้ย นอนหลับปนอก
ไปต่อนะครับงวดต่อไป
เดี๋ยวนะครับเด้อเบิ้งว่าหนาว่ารู้มือสั้นเข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้
ได้ถึงเลขวะ
FC ที่นี่ก็เยอะนะครับ คนมาลุ้นกับเราวันนี้ อาจารย์บอลก็มาครับ
กูปวดหัวไม่กูปวดหัว
ข้างนอกก็เต็มเลยนะครับ
กูซื้อที่หาบักหลาย
น้ำกันครับพี่น้อง
งวดหน้าอาจารย์กำลังจะปล่อยนะครับใครที่ดูไลฟ์สดอยู่รอนะครับ
อ่ะก็มาแซ่ก่อนเด้อพี่น้อง
โอ้มือถือเลขแน่นอน ปวดหัวอะไร ปวดหัวไอ้ลิ
ถูกค่ะ45
โอ้ยอ่ะ เดี๋ยวไปงวดหน้าเลยครับพี่น้องให้เบิ่งไล่สด
ผมก็ซื้อได้สี่หา นอกปีมาชาดาสี่หากับไม่ได้ โง่ สี่มาอยู่ในสี่สอง
สี่สี่ห้าก็ได้ปูเจ้าสลับตำแหน่งคอย
สี่หาสี่อะไรเนาะ
ว้าสี่ห้าผม350ใบ ข้างใต้ว่าถึงว่าถึง โอ้ยเกือบแม่นเป็นเศรษฐีเงินล้าน ได้วิ่งอยู่
วิ่งสี่รอบดิ
ฮะโอ้ยเราวิ่งสี่รอบเหมือนเดิมแล้วแหละ กูเจ้าว่าให้จอผมไม่ได้ใส่เลยนะโบแดง อ่ะเดี๋ยวงวดหน้านะครับปล่อยเลยนะครับเนาะ
เอ้ยเกือบได้ใส่โบแดงเหรอไอ้เอ้ย
อยากใส่โบแดงไหมปูเจ้ามายกสี่หาเจ้าไปยุ่นหนาคุณเนาะ4 ไอ้5 4 4มันต้องเป็น 4 4 5
สุดยอดนะครับ ออก 42 มา 44ใครกันเป็นก็ดีใจด้วยนะครับ
ออกอะไรนะ 5 4 4 8 9บอก
แม่นครับ
ปล่อยแล้วดังแน่นอนอั้นด้วย ก็กลับไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเด้อ
เขาปานน่ะรักผิดตำแหน่งซื้อเนาะ
ไม่ได้ว่ะพี่อ๋อไม่ได้
ค่ะ
อ๋อหาซี่ไหม
โอ้ยโชคดีเนาะค่ะ
ไวไฟกับข้างเดี๋ยวนี้
เรายังไงยังหน่อยกับมาอยู่
แป๊บหนึ่งนะครับเด้อ
ค่ะ
สวัสดี10,000 กว่าคนนะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ เลขออกไปแล้ว5 4 4 8 9นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4แต่ว่าก็ถ้าใครไปตีฝันที่ พี่น้อยยกมือน่ะ4เห็นไหมฝันผมอ่ะ4น่ะมันมาแล้ว เนี่ย4 2คือบางคนก็ตีเป็น4 2ตัวแต่ว่าเขาบ่ต้องบ่ถึงหรอกเขาบ่มีกันเลยแต่ว่า คือมันมี4น่ะคือเหมือนในฝันน่ะฝันแม่นเนี่ยมี4น่ะแล้วขอธูปปู่ได้ตรงกัน4 5ถามว่า4 5มาไม่มาจะไปอยู่หน้าปู่เจ้าหลงตำแหน่ง ขอปู่อยู่ให้มา4 5ลืมบอกแล้วว่าให้มาคู่หลังโอ้ย มาทั้งสองเลยมาหมดเลย4ก็มา2ตัวเหมือน7รอบที่แล้วงวดหน้าเอา9เอา นะ มันออกอะไรนะ5 4 4 8 9ป่ะ89เนาะไม่ใช่98เดี๋ยวนะครับดูก่อนนะ
ป๋าถือแน่นอนว่าป๋าถือหลุดอยู่แล้ว
ผู้ใดรูดนะถือ
นี่เราไพ่ได้แล้วรูดลัดรถงวดนะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมเรียนก่อน
จานมันปะ
มัน6ตัวออกอะไร
จับมาใส่
ผมห่อนได้ปะ
ใครมีข้อมูล 6 ตัวบ้าง
เนื้อซาออกซาออกเร็วกูอะไร
ตัวสุดท้ายเลยว่ามา จับซีใส่ก่อนไปสั่นบ่ให้มันขาดเลยว่ะบ่ให้มันขาดเลยว่ะ
ผมคิดว่าซื้อ 144 อยู่ได้ไหม ก็ไปซื้อไม่ซื้อสี่หา
ได้จดหกโตไว้บ่ครับหกโตได้จดไว้บ่
6ตัวมียัง
จบเลยค่ะ
เอาให้อาจารย์เบิ่งนะครับ
6 2 5 5 4
เอา
ต้องหา
4 6
ไอ้น็อต
กันว่า
2 5 5 4 4
นี่จดไว้
ไหน
นี่ 62554
6 2 5 5 4 4เบิ้งเบิ้งเบิ้งทุกตัวเลยตอนนี้
เป็นไหนเนาะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ไหลเป็นไหนเนาะคือเงียบเงียบเงาๆเลย
8 3 9 9 9 5
เนาะก็แม่
9 9
มันจะหย่อนแสงกันแต่ว่า
โอ้ยเห็นยากปะงวดนี้ แต่รู้แต่ว่ามี9อ่ะงวดหน้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 9แต่เราจะไปคู่กับอะไร
เป็นไงแม่เก่าก็ อยู่รูปนะครับโอ้ดีแท้
เดี๋ยวต้องไปคู่กับสูตร9ก็
มาแม่
ปล่อยแค่9ก่อน นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9คือเอาง่ายๆ92แล้วกันเนาะปล่อยไป
แม่กระดาษ
ปล่อย92ไปแล้วกันครับกับ92กับ94 93มูนี่ปล่อยไปซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวไปสรุปอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่า9นะ500,000%มาแน่นะครับ มาแน่นะก็ เหมือน4นั่นแหละครับเลขวิ่งเราบอกไว้แล้วว่าหลุดยากครับ โคตรยากนิดนึงนะครับเนาะมีคนเมื่อคืนผมไลฟ์สดมีคนบอกว่าสั่งดับ4ไม่มา1,000,000%เจ้าใหญ่สั่งมากกว่าหรอแบบที่นี่ คุยได้บาทเนี่ยมาคุยกันได้เครื่องเดียวครับมา2ตัวคุณเด้อดับแนวไหนเนาะนะ แต่ว่ากะ4 5มาไม่มาแต่ไม่ได้เงินนะครับ
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเนาะส่วนแนวทางนะครับ อาจารย์ปล่อยไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าเด้อ
เลขวิ่งเท่าไหร่ครับมันได้มาหลายแต่ว่า
ขอให้โชคดี ครับ ขอให้โชคดีในปีใหม่นะครับ
ซื้อที่หา